ครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับผมมาร์คกันอีกแล้วนะวันนี้ก็จะมาเปิด ลุ้น skin ระดับ Legend นะครับผม ก็ Violet ยิงพลุใช่ไหมสำหรับ skin นี้ เมื่อคืนก็ลองกดเพชรนะครับผม200เพชรกดไป1ลูกก็แหละแต่ว่ามันไม่ได้ครับโอกาสได้มันน้อยมากบางคนเติมไปหลายพันนะครับก็ 2-3 พันกว่าจะได้นะ ก็เดี๋ยววันนี้มาเนิบๆครับผมมาเปิดทั้ง10ลูกพอนะ ลอตเตอรี่ จะไม่เปิดก็ไม่ได้นะ มันก็อยากได้เหมือนกันนะครับเพราะปกติผมก็ชอบเล่น Violet อยู่แล้วไง จัดไปครับล็อตแรก5ครั้ง กดไป สักชิ้นหน่อยไม่ได้หรือไงเพื่อน ก็ยังดีครับผมแพ็คนี้ ต่อเลย อีก5ชิ้นครับ ยาวไปครับผม เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผมอ๋อมีเพชรอยู่นะจัดอีกชิ้นหนึ่งไป ไหนๆก็ไหนๆละ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปดิ โอ้โหสุดยอดก็เรียบร้อยครับผมเปิดไป10เม็ดนะเจ๊งเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ ช่วงนี้ช็อตไม่มีตังค์เติมคูปองอ่ะ อ๋อคืองี้จะมาประชาสัมพันธ์กันได้คือแบบใครที่เติมเพื่อที่จะเปิดนะครับผมเป็นแบบหลายๆลูกอ่ะเอาง่ายๆว่า10ลูกขึ้นแล้วกันนะครับผมก็สามารถ inbox ส่งข้อความมาทางแฟนเพจแล้วก็ให้ผมเปิดให้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วก็ทำคลิปรวมๆกันถ้าเกิดส่งมาเยอะก็เดี๋ยวทำคลิปรวมๆกันหลายๆคนแล้วก็ลงเป็นคลิปทีเดียวไปเลยนะครับผมคลิปเปิดไอ้นี่นั่นเองนะครับคลิปเปิดไอ้ตัวลูกแก้วลุ้นหา skin Violet นั่นเองนะครับผมก็สามารถส่ง ID กันมาได้นะครับทางแฟนเพจเลยก็ลิงก์อยู่ใต้ คลิปนี้นะครับผมโอเคก็ นะเจ๋งเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ